อิ่มบุญอิ่มใจเก้าจิรายุทำบุญวันเกิดสุดอบอุ่น ครบ 25 ปีบริบูรณ์เมื่อวานนี้พระเอกยิ้มหวานเก้าจิรายุละอองมณีได้เคลียร์คิวว่างเพื่อฉลองวันเกิดอย่างเรียบง่าย ด้วยการถวายสังฆทาน 9 ชุด ถวายเพลพร้อมทั้งเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว 100 ชามแด่ประชาชนณวัดเจริญธรรมารามเขตสายไหม พร้อมกับจัดเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว 100 ชามให้แก่เหล่าประชาชนณวัดกับคุณแม่ก้อย พร้อมครอบครัวและพ้องเพื่อน โดยเก้ายังได้ขออนุโมทนาบุญกับแฟนๆ ที่มาร่วมบุญอีกด้วย ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นอิ่มบุญอิ่มใจกันทั่วหน้าจ้า